ดูเหมือนว่าจะมาขอ tower ครับจะให้ไหมฮะ LGD นะ hook เข้ามาหาเขาก่อนครับด้วยความที่โอ้โห my god ตันสองมาฉีดไปหนึ่งครับเฟจะตายครับยังไงดีครับนี่เปิดเนโครมาก่อนด้านหลังปั่นกันมาตรงนี้บลิงตามไล่ต่อที่เอ็มวายแปลเปิดมาไว้โดนจิ้มโดนจิ้ม stun ไม่ทันแล้วฮะอันตรายมากเลยครับให้ดูมุมมองนิดนึงฮะนี่มุมมองของ iG ครับเห็นอยู่นะฮะเห็นกันสามคนอันติขยมโลกามาแล้วตรงนี้ยังไง stun มาก็อ้าวได้คนเดียวครับก๊อปปี้โทเทมมาแล้วไงตายไปอยู่ดีครับแบทไรเดอร์ตายแล้วจังหวะนี้เมบีก็ไม่น่าจะรอดแล้วก็ไม่รอดจริงครับไอ้คนมาสองตัวสวยงามเหลือเกินฮะเอาสี่เอาสี่เอาไหมเอาสี่เอาสี่ยังเอาเอาสี่เอาสี่เอาเอาแล้ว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 ฮะแล้วก็ตายไปเมื่อกี้ตายคู่กับแซนคิงแรกไปสองสองนะจ๊ะฮะตรงนี้เอาสี่เปิดมาเจอก่อนเดี๋ยวจะรออะไรจับไหมฮะจับเบรดเมไว้ก่อนจังหวะนี้เชลเรมาหนึ่งสองสามยังไงยังไงดีเอาสี่เอาสี่เอาแล้วครับกรีดมาสองตัวสวยงามเหลือเกินก็ปีปาหอกมายกกันมาเบอร์นิ่งรออาร์ตอยู่ไอ้คนด้านหลังจังหวะนี้สองตัวสวยงามเลยครับตายไปหนึ่งศพจังหวะนี้เดี๋ยวเราสับมาได้มาก๊อตไลท์เฟอร์รี่ตัวล้าช็อตยังไงดีฮะตรงนี้เฟอร์รี่หนีทันไหมซัดมาสวยครับตรงนี้แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีครับตายไปอันติขยมโลกามาจะเอาไซล่าไซล่าหนืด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 อีกหกห้าห้าสี่สี่สามสามโอ้รอดเหรอนี่ถามจริงยังไง skill สองหลบมาจังหวะนี้ไม่รอดอยู่ดีครับตายหมดทั้งทีมครับ LGD อันนี้เสียหายครับ
โอดี
iG ปาหอกไล่ต่อครับแหม่กำลังใจมาครับ LGD ครับไล่ต่อฟิชเชอร์สองตัวสวยงามเหลือเกินยังไงดีครับตรงนี้ไม่ไม่ไม่แดกโคอะไรสี่ครับสี่ครับตายตายเอาขวางเอาเนโครไปขวางทำไมครับด้านหลังตั้งกันมาอันติขยมมากลีต่อสามตัวโอ้ไม่ก็ double kill ของเฟอร์รี่มาตายสามเลยครับจังหวะนี้อ้าวสังงั้นเลยครับโคตรเงิบยังไงต่อตรงนี้แบ็คคิงบาร์มาครับเบบีจะ warp กลับยังไงไซร่าบอกหนีก่อนหนีก่อนตามจิ้มชวนชวนยังไงเพิ่งซื้อเกิดมาจังหวะนี้ชวนดิ้นดิ้นดิ้นเดดิ้นเดตอนนี้ตามที่ปีนตามไปก่อนแล้วครับคนแรกรูบิกก็ไม่รอดตายอีกรอบหนึ่งฮะขอขวางมาฮิลลิ่งวอร์ช่วยต่อครับโอ้โหเต็มที่ยังไง
กดเอิญช่วยไว้กด
carry ยังไงฮะเซียวป้าเข้ามาทำอะไรครับโอ้โหงงแป๊บยังไงฟอร์ตามช่วยจังหวะนี้ครับตายก่อนไหมฮะฟอร์ตามสองฟอร์ตามไม่ได้ช่วยอะไรแบทไรเดอร์ครับ อะไรของเซียวป้ายังไงตรงนี้ครับไซล่ามี skill สองหลบอยู่ครับดิวิซอนเบรดมาตามจิ้มตามจิ้มตัวตันอ้าวเฮ้ยอ้าวยังไงอ้าวเรียบร้อยครับจังหวะนี้
ใจเย็นครับ
ใจเย็นครับสี่มาด้วยอ้าวเฮ้ยอ้าวเยอะ hook มาติดเสี่ยวป้าอีกแล้วคนเดิมคนเดิมฟอร์ตาช่วยตัดได้สามตัวสวยงามเหลือเกินครับอันติขยมโลกามายังไงตรงนี้ตามไล่ต่อตายไปสองจังน้อยสับกันมาไซล่าเอาเอายังไง skill สองมาไม่ทันแล้วจังหวะนี้ตายสามเลยครับ โอ้โห
เดี๋ยวป้าจะได้เปิดสวยๆ
สวยหรือเปล่าฮะยังไงสโมกหายรู้แน่นอน รู้แน่นอนเอาใครดีปากวอร์ดเจอเบอร์นิ่งเอาใครดีจับยังไงจับมาที่เฟสก่อนให้ตรงนี้อันตีลงมาแล้วไงมีคุกกันมาขวางก่อนกรีดมาหนึ่งกรีดฟลอรี่เดี๋ยวไปเจอต่อกรีดมาอีกหนึ่งกรีดผ่ากลางมาชิวการในหนึ่งรอบเพราะวากับไม่ทันตายสองแล้วฮะแบบนี้ยังไงฮะเนโครเฮ้ยเขาเนโครยืนนิ่งจัดการลัดช็อตแล้วกล่าว จี จี ครับผม
ตรงกลางนี่เสียหายหนักเลยครับในสินแน่นอนสู้ยากครับลิซิสกันมาครับยกกันมาแบบนี้ยกไม่ขึ้นอยู่แล้วฮะยังไงล่ะครับตายดิฮะอย่างเงี้ยด้วย rune ครับด้วย rune แล้วไม่ได้ rune ด้วยนะฮะสำหรับเอ็มวายครับตุ๊บมาตุ๊บตุ๊บเดินดักหน้าปากซอยยังไงมีไซล่ามาขวางทางไว้ไม่รอดครับดู damage กันมาครับเขามาเยอะเขามาเยอะมาน้อยมาน้อยไม่กลัวกูมาเยอะกดชาร์จกันมาแล้วเขาดู damage เนี่ยนะยังไง stun มาโดนด้วยจังหวะนี้โอ้โหตายดีแบบนี้รออะไรครับเรียบร้อยครับติดแบจนตายเลยฮะเอาสิ
ไม่จบนะ tower จะพังครับเมบีชโดไซกันมานี่ควงขวาน ulti ลงมายังไงในจังหวะนี้แบล็คโฮมีโอ้ แบล็คโฮเรียบร้อยตายคู่แน่นอนครับจากข้างหลังครับตอนนี้
ดาวครับชาร์จมา
ยังไง stun ไปแล้วอ่ะยังครับแต่จะตายครับอ้าวตายครับเซนทอร์มาแจกสังงั้นชาร์จมาติดด้านหลังด้วยโอ้สามตัว ulti ลงมาที่มาแล้ว stun ได้สามตัวครับฟอร์รี่โอ้โหอันนี้สวยงามเหลือเกินนะยังไงโดนฉีดมาตายสามเลยครับจังหวะนี้ใส่ด้านโดนไล่โดนไล่โดนไล่โดนได้โดนโดนโดนได้โดนโดนไล่โดนไล่โดนไล่ไซล่ายังไงลิซีดมาติดแบชไม้สโอ้โหตายครับสี่ตัวทันทีครับ แม่ combo นี้ แล้วนี่สินมาเปิด stun มาตรงนี้ครับแบ็กกิ้งบาร์มาจัดการต่อครับไซล่าแบล็คโควางไว้แล้วตายไปก่อนครับด้านหลัง ulti มาแก้แบ็คโอ้โหจบเลยก็ปี้เป็นลากูน่าฉีดคืนมาจังหวะนี้ยังไงหนีก็ก่อนด้านหลังครับเป็นวายจะตายครับเป็นวาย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 มาเรียบร้อยฮะตายนี่วาบกลับโดน stun ขวางเอาไว้โอ้โหจบอย่างนี้เสียหมดสี่ตัวมีชาร์จต่อครับเหยาครับยังไงเหยาเอายืนมึนยืนมึน ulti ต่อซ้ายต่อตายหมดทั้งทีม
ทางป่ากันมาฮะ ยังไงดีสิ
สี่ชาร์จมาหาไซล่าคนเดิมคน จบเลย พัง อ้าว จี จี แล้วครับ โอ้ iG ครับชนะไป สองศูนย์ แต่จริงพลิกเกมนี่ก็ง่ายๆนะฮะพลิกแค่นี้ก็จบแล้วนะฮะ ปาบ นะ กลับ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  ไปเลิกเลิก